คอมโบลับวิชาลับในตำนานนี่สำหรับของเชื้อสายตระกูลแวมไพร์ สู้เขาไอ้ควายสู้เขาสู้เขานั่นแหละมาจะตายใช่ไหมเอาเลือดกูไป เชิญเลย เอื้อรอเล่นยังไม่ตายกูเกิดมาใหม่ <laughs> มันคือคอมโบชั้นหญิงลับที่เอาไว้เล่นด้วยกันนะ นี่ มาเลยลุยเลยทุกคนและฉันแทงเองนะตีแม่ง ตีแม่งไง สู้ๆนะทุกคน กูเป็นกำลังใจให้อยู่ ในการยืนแทงนานๆโอเคป้อมตีกูขอเลือดหน่อยครับ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยเจอเฮียนี่อีกแล้วมันเฮียอะไรกูต้องเจอมึงตลอดเวลาเนี่ยไอสัตว์ ฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยไปอีกตัวเก็บมัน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 เร็วเอ๊ะเดี๋ยวนะมันแปลกๆไอเฮียเรเล่นฟลอเรนติโน ชิปหายคูณ10ไอสัตว์โอ้ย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 เฮ้ยควายตายเพื่อนมาควายกูกดมาแหวงแง อยู่ไม่ตายง่ายๆหรอกนะไอพวกโง่กูมาแล้วไงกูมาแล้วปุ๊บปุ๊บโอ้จะตายยังยังไม่ตายกูยังอยู่เอาเลือดมาเอาเลือดมานั่นแหละนั่นแหละเอามาเอามาเอามา เฟบเรียบร้อยเอาสู่โดนกูรอ ไปลุยโอ้เฮ้ยมีคนตายเอาว่ะเอาเลยเลือดแลกกันไปไม่ตายง่ายๆหรอกมันคือคอมโบลับวิชา ที่คนน่าจะลืมกันไปแล้วนะเอาไปเล่นกันได้นะสนุกดีสำหรับไอ้พวกคู่รักนั่นน่ะไอ้เหี้ยมึงชอบกันบ้างใช่ไหมอุ้ยฉันตายแทนเธอได้อะไรอย่างเงี้ยเอาไปเลยเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูทำไมอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยว กูลืมมันมี stack นี่หว่าไอ้สัตว์แล้วกูกดทำไมวะ ไปไอ้เหี้ยควายกูเอาเพ stack เอาเพเอาเพเอาเพ ลุยมันฆ่ามันเลยโอ้ยเหี้ยแล้ววิ่งไล่ฆ่ากูมีก่อเกิดแล้วไงต้นเกมพอ11 นาทีสร้อยเขียวก่อเกิดทุกอย่างพร้อมไปไอ้ควายมึงไปตายก็ได้นะไอ้เหี้ยมึงเอาไปอัพเพน15อะไรเงี้ยพอมึงตายปุ๊บโอ้โหเกิดมาใหม่ถ้ามึงไม่มีเกิดเดี๋ยวกูกดเกิดให้ ลุยโลด ไปเลยตีมันจะยืนดูยืนดู ดีโชว์โชว์โชว์ไม่กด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 พึ่งมา ได้แหละเลือดเต็ม ที่ท่านไม่ติดว่า skill มันกด ไม่มันรีได้ใช่ไหม ถ้ามันไอสัตว์กูไม่สนใจแล้วตอนนี้กูพุ่งกันไปแล้วคุยอะไรไอสัตว์ขาป้อมแม่งบอไม่ใช่ขาปอไม่ใช่ไปพวกกูไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวใครเข้าไปกับกูว่าไอสัตว์ ไอเรนทำอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ยทำไมมึงตายอ่ะฟอเรนเฮียอะไรเนี่ยฆ่ามันตั้ง18ตัวไปถึงตายหนึ่งไปถึงฆ่าหนึ่งตายแปดไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยแล้วก็ไม่รู้พวกแม่งไง